กลับมาพบกันกับผมทัศนัยโคตรทองกับสถานีผีบอกนะครับเราจะมาชวนคุณผู้ชมล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับข่าวหรือคดีที่ผีมาบอกนะครับแน่นอนนะฮะรวมไปถึงเรื่องราวสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงจากบุคคลที่ลงพื้นที่จริงครับทั้งนักข่าวช่างภาพหรือบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ววันนี้ครับผมเชิญมาซึ่งบุคคลท่านนี้เคยมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของเขาเยอะเหลือเกินนะฮะก็เลยเชิญมาอีกครั้งหนึ่งกับคุณกั้งพัชรวรินทร์นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมครั้งที่แล้วเราก็มีโอกาสได้พูดกันไปครั้งนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมต้องติดตามให้ดีเพราะว่านอกจากเรื่องของผีที่มาสัมผัสที่เคยเล่าไปมาสัมผัสทั้งมาจับทั้งมาจิก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือทราบว่าน้องกั้งเนี่ยเคยเกือบตายมาก่อน
เรียกว่าตายแล้วกลับมาเกิดใหม่แบบนั้นก็ได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากๆค่ะ
ครับ
ตอนปี 53 11 กันยา 53
จำได้แม่นเลยนะ
จำได้แม่นค่ะ ก็คือไปรายงานข่าว
ครับ
สถานการณ์น้ำที่จังหวัดนนทบุรีตรงเกาะเกร็ด
ตอนนั้นน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมหนักเลย
ใช่ค่ะ ก็คือรับมวลน้ำ
ครับ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นไป 20 นาทีฮอตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ฮอตกลงไปเลย
ค่ะ
แล้วกั้งอยู่บนฮอ
อยู่ในฮอนั้นค่ะ
แล้วไงต่อครับ
พอฮอตกลงไปเพราะว่าเนื่องจากว่าฮอจะชนสายไฟข้ามเกาะ ก็คือจากวัดกลางเกล็ด
ครับ
ไปเกาะเกล็ด มันจะมีสายไฟแรงสูง
ครับ
คาดกลางแม่น้ำ
ครับ
พอฮอบินตรงไปปุ๊บเนี่ย มันจะชนสายไฟทำให้นักบินต้องหักหลบ
ครับ
หักหลบทันนะคะ แต่ว่าหางหลังของเฮลิคอปเตอร์ที่มันยาวเนี่ย มันตัดสายไฟหนึ่งสายทำให้ระเบิด
โอ้โฮ
กลางอากาศฮอเสียหลักตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งหน้าวัดกลางเกล็ด
ครับ และแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นน้ำเชี่ยวมาก
น้ำเชี่ยวและน้ำกำลังขึ้นค่ะ
ครับ
ช่วงสถานการณ์น้ำท่วม แต่ว่ารอดชีวิตมาได้เพราะว่าสายไฟแรงสูงขาดหนึ่งสาย ไม่ได้ขาดสองสาย ไม่ได้ครบวงจร ก็เลยไม่ได้ระเบิดถึงตัวเครื่อง
โอ้โฮ
แต่เป็นดวงไฟกลมๆนะคะ
ครับ
พอฮอตกลงไปในแม่น้ำเนี่ย กั้งว่ายน้ำไม่เป็น แต่ตั้งสติได้
ครับ
ปลดเบลต์แล้วก็พาตัวเองออกมาจากเครื่อง แต่ด้วยความกระแสน้ำมันเชี่ยวมาก ทำให้เราดิ่งลงไปเรื่อยๆแล้วมีพลเมืองดีมาช่วยไว้ทันค่ะ
โอ้โฮ เฉียดตายจริง
ค่ะคิดว่าต้องตายแน่ๆเพราะว่ากั้นหายใจไว้ไม่ไหวแล้ว
ๆครับ
หน้าพ่อแม่ลอยมาที่คนเขาเรียกว่าจิตสุดท้ายอะค่ะพี่ก๊อฟ
อืมๆ
แต่เราฮึดสู้ว่าเราตายไม่ได้เพราะเรามีครอบครัว
ครับ
ดีที่มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือในวันนั้นค่ะ
เฉียดตายจริงๆเฉียดตายจริงๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าตัวเองรอดมาได้เพราะอะไร
ค่ะ รอดมาได้เพราะสติค่ะพี่ก๊อฟ
โอ้โฮ
ต้องตั้งสติ
คือถ้ากั้งไม่มีสติอาจจะไม่ได้รอดชีวิตมานั่งเล่าให้พี่ฟังตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮถือว่าแบบเป็นนาทีเป็นนาทีตายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับทีนี้เข้าประเด็นที่เราจะชวน คุณกั้งเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังในวันนี้
ค่ะ
คือนักข่าวที่ลงพื้นที่ในการไปทำข่าวอาชญากรรมต่างๆจะมีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งที่ห้ามทำ
ค่ะ
แต่บางทีเราก็ เผลอพลั้งเผลอไผลไปทำ
เผลอ ค่ะ
มันคืออะไรครับ
เวลาเราไปทำข่าวอาชญากรรมใช่ไหมคะเราก็จะมีทีมงาน
อืม ครับ
พอถ่ายภาพเสร็จสัมภาษณ์เสร็จเราก็ต้องเรียกทีมงานเนี่ยขึ้นรถ
อืม เฮ้ยไป
ใช่ค่ะ
เฮ้ยกลับกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
อา
แต่ถ้าคนที่เขาเคยเจอ
อืม
เขาจะมีข้อห้ามคือถ้าจะเรียกให้เรียกชื่อ
อ๋อ
เช่น พี่ก๊อฟ กลับกันเถอะค่ะ
เฮ้ยกั้งขึ้นรถ
ค่ะ
อา
พี่ก๊อฟเสร็จงานแล้วพี่ก๊อฟไป
อืม
ให้เรียกชื่อ
อืม
ถ้าเราไม่เรียกชื่อหรือเราพูดลอยๆ
ครับ
ปะ หรือขึ้นรถ
อืม
สิ่งที่ลี้ลับอยู่ตรงนั้นนะคะเขาจะตามเราขึ้นมา
อย่างงั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ซึ่งนักข่าวจะทราบทันที
นักข่าวจะทราบทันที
อืม
ค่ะบางคนสัมผัสได้ถึงกลิ่นหรืออะไรแปลกๆเขาจะพูดขึ้นมาเลยว่า รถไทยรัฐคันนี้ไม่ให้คนอื่นขึ้นมานะลงไป
อืม อืม
เขาจะพูดขึ้นมาแบบนี้เลย
อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่นักข่าวต้องทราบกันเป็นข้อห้าม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ขอเข้าเคสแรกของวันนี้
ค่ะ
มันมีคดีเหตุการณ์ที่บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตกมาจากคอนโดเสียชีวิต
ค่ะ
และที่บอกว่าเราไปพลั้งเผลอพูดอะไรบางอย่าง
ค่ะ
แล้วเขาตามกลับมานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตรงนั้นเป็นเคสหญิงสาวคนญี่ปุ่นกระโดดฆ่าตัวตาย
อืม อืม
จากตึกสูงย่านสุขุมวิท
เป็นคอนโด
คอนโดค่ะ
ครับ
อีกเรื่องนึงเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเป็นเหตุการณ์อาชญากรรมเหมือนกันนะคะมีหญิงชาวญี่ปุ่นตกจากตึกชั้น 28 ลงมาเสียชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้นะคะ
เธอกระโดดลงมาแล้วร่างเธอเนี่ยกระแทกกับคอมแอร์ แล้วก็ตกลงมาที่พื้นข้างล่าง
อืม
ร่างเกือบขาด พอไปถึง คือเขาก็นอนคว่ำหน้านะคะใส่ชุดนอนสีขาว
ครับ อืม
ทีนี้เศษร่างกายเขาอะค่ะก็ติดตามผนังพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะเป็นชิ้นเล็กๆเห็นภาพนั้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ หมายถึงตอนน้องกั้งไปเห็นก็เห็นภาพทุกอย่าง เหรอ
กู้ภัยจะกั้นพื้นที่ไม่ให้นักข่าวเข้า
อืม
เลือดก็นอง
อืม
ชิ้นส่วนก็ กระจัดกระจาย
โอ๊ย
คือลักษณะผู้เสียชีวิตที่ตกมาจากที่สูง
อืม
แล้วกระแทกของแข็งหรือสิ่งต่างๆชิ้นเนื้อจะกระจายอยู่แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
ทีนี้กั้งก็จะมีข้อควรระวังคือไม่เหยียบเลือดเขา
เออ
หนึ่งกั้งคือการให้เกียรติ
ครับ
เราไม่พลั้งเผลอไปเหยียบย่ำ
อืม
เราก็จะไหว้ขอขมาขอโทษ
ครับ
แล้วก็กลัวเขาตามมา
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเหยียบชิ้นเนื้ออะไรเขาเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ดีแล้วทีนี้เราก็ทำข่าวเสร็จปุ๊บ น้องช่างภาพกำลังอินเสิร์ตสถานที่
อืม
ด้วยความที่มันดึกแล้ว น่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นอยู่เวรบ่ายกลางคืนแล้ว
ครับ อืม
เราก็เผลอไปพูดว่า ปะ
อืมอันนี้ใครพูด
กั้งเป็นคนพูดค่ะ
พูดเอง
พูดเองเพราะน้องสองคนเนี่ยอินเสิร์ตภาพอยู่
ครับ
พอพูดแบบนั้นปุ๊บเนี่ย น้องเขาก็เตือนพอขึ้นมาในรถเนี่ยน้องช่างภาพเนี่ยเป็นเด็กเบิกเนตรคือเห็นสิ่งลี้ลับ
อื้อฮือ
มากกว่าคนธรรมดา
แล้วก็ช่างไปด้วยกันพอดี
ไปด้วยกันเหมาะเจาะพอดีเลยค่ะ
อา ครับ
พอขึ้นรถมาน้องก็บอกว่าพี่กั้งทีหลังพี่กั้งอ่ะต้องเรียกชื่อนะเรียกชื่อผมหรือเรียกชื่อผู้ช่วย
อืม
พี่กั้งอย่าพูดอย่างนั้นไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตามมา
ครับ
พี่ผู้ช่วยก็เลยถามว่าเธอดูซิเขามาหลังรถหรือเปล่า
อืม
น้องบอกไม่เห็นนะตอนนี้ไม่เห็น
ครับ หมายถึงน้องช่างภาพคนนั้น
ค่ะ
ยังไม่เห็น
บอกว่า ไม่เห็นนะตอนนี้ไม่เห็น
อา อืม
อ่ะเราก็โล่งใจแล้วว่าไม่ได้ขึ้นมาก็บอกอ่ะพี่ขอโทษที่พี่เผลอพูดไปแต่ก็ไม่ได้ไล่ลงนะคะพี่ก๊อฟตอนนั้นไม่ได้บอกไม่ได้เชิญเขาลงอ่ะไม่ได้เชิญเขาลงทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราก็เลิกเวรประมาณตีหนึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ
ต่างคนต่างกลับบ้านก็ภาวนาในใจว่าอย่าตามมานะขอโทษขอขมาไม่อยากทำแบบนั้นพอน้องช่างภาพเนี่ยค่ะเขาไปถึงบ้าน แล้วเขาต้องมีบินไปทำข่าว3จังหวัดภาคใต้ในตอนตีสี่
ครับ
เขาก็เลยรีบตื่นแต่เช้าขึ้นมาด้วยความที่น้องเขาผมยาวแล้วผมฟูเขาเล่าให้หนูฟังในวันถัดมาว่าผมเป่าพัดลมใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
ครับ
ผมก็เป่าพัดลมหน้าเขาเนี่ยหันไปทางระเบียงห้องตัวเอง
อืม
เปิดม่านอยู่
ครับ
ผู้หญิงญี่ปุ่นคนนั้นนะคะ มันนั่งยองๆอยู่ระเบียง
อืม คนเดียวกันเลยเหรอ
คนเดียวกันค่ะ
โอ้โฮ
คนเดียวกันนั่งยองๆแล้วจ้องมองเขา
ยองๆยังไงแบบนั่ง
นั่งยองๆเลยพี่นั่งคุดคูเข่าอะค่ะนั่งยองๆมองน้องช่างภาพ
มองมาเลยเหรอ
มองมาเลยหันไปแบบสบตากันเลยที่ระเบียง
อืมอืม
หนูก็เลยถามว่าแล้วเธอทำยังไงเขาก็บอกว่าผมก็ไม่ทำยังไงสงสัยเขาเข้าห้องผมไม่ได้
เออ แต่อยู่ที่ระเบียง
ค่ะแล้วมองที่น้อง
โอ
ตามน้อง้ไปไม่ได้ตามคนอื่น
เออ แต่กั้งเป็นคนพูดว่าเปล่า
ก้างเป็นคนเรียกเขา
อา
ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยย้อนกลับไป ตอนที่เรารอน้อง
อืม
แล้วเราเขียนข่าวแล้วเราก็เขียนว่าผู้หญิงใส่ชุดนอนสีขาวผมยาวน้องช่างภาพพูดขึ้นมาว่า เขาไม่ได้ผมยาวขนาดนั้นนะพี่กั้ง
อืม
แล้วหนูก็ถามว่าเธอรู้ได้ยังไงเขาบอกก็เขายืนอยู่ตรงนั้น
อืม โอ้ เหรอ
ยืนมองตัวเองอะค่ะ หนูก็ยังถามอีกว่าแล้วเขาทำหน้ายังไง
เออ
เขาทำหน้าเฉยๆมองตัวเองครับพี่
เหรอ
เหมือนเขาผมยาวนะแต่น้องบอกว่าเขาไม่ได้ผมยาวขนาดนั้นพี่ก้างเพราะว่าในลักษณะเขาคว่ำหน้าไงคะเราก็ไม่ได้เห็นชัดว่าผมยาวขนาดไหนเนาะ
อืม ครับ
ค่ะน้องเขา
เดี๋ยว ช่างภาพเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นค่ะว่าน้องเป็นเด็กเบิกเนตร
ว่าตัววิญญาณเขาดูร่างเขา
ยืนมองตัวเองอยู่ใช่ค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเขาตกมาเนี่ยเช่นตรงนั้นเป็นกำแพงใช่ไหมคะกำแพงคอนโดเศษซากเขาติดตรงนั้นเต็มเลยแล้วน้องบอกว่าเขายืนมองตัวเองอยู่ตรงนั้นตรงไหนล่ะ
เออ เออ
ตรงนั้นนะครับตรงที่มีเศษเขาติดเยอะๆ
อื้อฮืออืมๆๆๆ
ตรงข้ามกับเราอะค่ะพี่ก๊อฟ น้องเห็นก่อน
ครับ
แล้วก็ตามน้องไปที่บ้าน
อื้อฮืออะไรที่ตามไปที่คอนโดแล้วมันจบด้วยคือแค่เห็นว่าเขามาอยู่ตรงนั้น
ค่ะคือน้องเป็นคนเด็กเบิกเนตรเขาก็จะไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะคะเขาเห็นบ่อยไงคะ
อื้อฮือ
เขาก็เลยเชื่อว่าอ๋อเข้ามาไม่ได้
แค่มานั่งยองๆมองหน้านี่มันก็ไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะค่ะขนลุกเหมือนกันค่ะขนลุกแทนเลย
เออๆๆๆหลังจากนั้นก็เลยแบบ เราจะไม่พูดอะไรแบบนี้
ค่อนข้างระมัดระวังตัวมากๆค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะไปงานศพรดน้ำศพหรือเห็นคนตายหรือสถานที่เกิดเหตุจริงๆ
อืม
ให้เรียกชื่อ
เรียกชื่อดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเขาตามไป
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่จบ อีกเคสหนึ่งนี่ก็ว่าหนักกว่า
อืม
เรื่องของเตียงอาถรรพ์
ค่ะ
อันนี้เขาตามมายังไง
เป็นเคสที่จังหวัดสระบุรีค่ะเป็นเคสด่วน
อืมๆ ครับ
คือมีเรื่องราวที่เขาแชร์จากกู้ภัยว่ามีญาติเนี่ยนำเตียงไม้ค่ะเตียงไม้คล้ายๆเตียงโอท็อปที่เราเห็นขายกันไปบริจาคที่วัดแห่งหนึ่ง
อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้ไปบริจาคเนี่ยพระเนี่ยก็เห็นว่ามากลับมาใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเตียงนั้นเป็นเตียงของคุณป้าที่เขาเสียชีวิตในบ้าน
อื
เสียจนร่างแบบ
ม
กลายสภาพแล้ว
เสียบนเตียงนั้น
บนเตียงนั้น
อืม
แล้วร่างก็กลายสภาพทำให้เตียงก็เปื้อนใช่ไหมคะพี่ก๊อฟแล้วญาติก็เอาไปถวายให้เป็นประโยชน์กับวัด
แสดงว่ามันก็จะมีคราบ
ใช่ค่ะ
ต่างๆของศพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกาะอยู่
ค่ะ
เออ
พระเนี่ยก็ล้างแล้วนะคะ
อืม
ล้างแล้วแต่ว่ามันเหม็นมากเลยอ่ะ
อืม
ท่านบอกว่ามันเหม็นมากก็เลยบอกว่าโยมมันใช้การไม่ได้แล้วนะ
ครับ
พระเนี่ยขออนุญาตเผา ทำลายเพราะว่าก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วจริงๆ
อืม
ก็เลยเอาเตียงนะคะไปเผาข้างๆเมรุ
ครับมาดูเรื่องแปลกเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะมีหมอนวดคนหนึ่งเขามีโรคประจำตัวไปเสียชีวิตบนเตียงไม้อันหนึ่งนะฮะแล้วมันก็มีเลือดกับน้ำหนองเนี่ยเป็นคราบหลงเหลืออยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ญาติเองก็เลยเอาเตียงไม้มอบให้กับวัดทำประโยชน์แต่พอไปถึงแล้วมันทำประโยชน์ไม่ได้มันยังคงมีกลิ่นเลือดกับน้ำเหลืองติดอยู่ที่เตียงไม้อันนี้
อ๋อ
ก็เลยวัดเนี่ยให้กู้ภัยทำการเผายังไงมันก็ไม่ยอมไหม้ไฟประหนึ่งว่าวิญญาณคนตายที่เป็นเจ้าของเตียงเขาหวงของของเขา
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยไม่ไหม้
แต่เรื่องราวมันน่าแปลกใจก็คือใช้ยางรถยนต์ยางในรถจักรยานยนต์นะคะที่เป็นเชื้อเพลิงได้นะคะ
อืม ครับ
เยอะมากหนูจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 30-40
อืม
คือเขาใช้เยอะมากเผายังไงก็ไม่ไหม้ค่ะพี่ก๊อฟ
ซึ่งตามหลักจริงๆแล้วแค่ไม้เนี่ยมันก็ต้องแบบ
เป็นเชื้อไฟได้อย่างดีอยู่แล้วค่ะ
เนาะเออๆครับ
ทีนี้เนี่ยกู้ภัยก็เลยไปตามท่านเจ้าอาวาสนะคะมาสวด
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าโยมอย่าห่วงเลย
อื
คืออธิบายเหตุผลไปถึงเผาได้สำเร็จก็เลยเป็นข่าวทีนี้กั้งก็เลยตามไปทำข่าว
ม ครับ
ก็ให้พี่กู้ภัยมาสัมภาษณ์ตรงจุดที่เผา
อืม
แล้วก็ นิมนต์พระอาจารย์ท่านมาสัมภาษณ์
ครับ
พี่ก๊อฟเชื่อไหมคะ ตอนที่สัมภาษณ์อยู่อะ
อืม
คำว่าขนลุกอะ
อืม
ลุกตั้งแต่ขาขึ้นมาค่ะพี่ก๊อฟปกติเราจะขนลุกแค่แขนใช่ไหม
อืม ครับ
สัมผัสได้ว่าลุกตั้งแต่ขาขึ้นมาไล่มาเลยค่ะ
อืม
ตอนที่สัมภาษณ์ คือน่ากลัวมากแล้วมันเป็นเย็นโพลเพลแล้วที่กั้งไปถึง
ครับ อืม
สัมภาษณ์พระอาจารย์เสร็จ
อืม
อะแต่ก่อนที่เราจะถ่ายทำสัมภาษณ์กั้งจะต้องไหว้ขอขมาขอโทษ
อา
เจ้าของหรือ จะเป็นวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นหรือเป็นคุณป้าเจ้าของเตียงเอง
ครับ
บอกกล่าวว่าเรามาทำอะไร
อืม
ค่ะขออนุญาต ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปถ่ายที่หน้าบ้านคุณป้าที่เขาเสียชีวิตเขาอยู่คนเดียว
ครับ
แต่ว่าญาติเขาจะแง้มประตูเพื่อระบายกลิ่น
อืม
กั้งเนี่ยก็เดินไปแค่ข้างหน้าเฉยๆแล้วก็ไปไหว้ขอคุณป้าว่าคุณป้าหนูขออนุญาตถ่าย
ครับ
งานนะหนูมาทำงานก็ไม่มีอะไร
อืม
หนูก็กลับไปนอนโรงแรมที่โคราชคือหนูว่าเขาตามมา
ยังไง
กลิ่นเหม็นเน่ามากค่ะพี่ก๊อฟ
อื
คือเข้าไปนอนโรงแรมเนี่ยหนูอธิษฐานแล้วนะคะก็คือก่อนนอนเนี่ยเราต้องไหว้พระ
ม ครับ
บอกเจ้าที่เจ้าทางแต่หนูพูดว่า อย่าให้ใครตามหนูมา ห
อย่าให้ใครตามหนูมา
นูต้องการพักผ่อนวันนี้เหนื่อยมากจริงๆ
อืม
หนูอธิษฐานบอกแล้ว แต่เขาตามมาค่ะพี่ก๊อฟแล้วกลิ่นเขาแรงมากกลิ่นเหม็นเน่าซากศพอะค่ะ
อืม เป็นกลิ่นเดียวกันกับ
กลิ่นเดียวกันกับที่เราได้กลิ่นตรงที่เกิดเหตุค่ะ
ที่เตียง อืม
แล้วหนูก็เชื่อว่าเขาตามมา
อืมๆ
หนูไม่รู้ว่าเขาตามมายังไงแบบไหนแต่ก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
อืม อื
แต่น่ากลัวมากค่ะพี่ก๊อฟช่วงที่เราสัมภาษณ์
ม ครับ
เราสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราขนลุกทั้งตัวจริงๆ
แต่เราไม่ได้เอ่ย
ไม่ได้เอ่ยชวนค่ะไม่ได้เอ่ยชวนเขากลับ
ชวนเขากลับ อืม แต่เราพูดว่าอย่าให้ใคร
อย่าให้ใครเข้ามา
อื
ค่ะแต่ก็ยังตามมา
ม
แต่เป็นแค่กลิ่น
ครับ
ไม่ได้มาให้สัมผัสหรือเป็นตัวตนหรือได้ยินเสียงอะไร
อืมเป็นไปได้ไหมว่าเราไม่ได้เอ่ยชื่อ ว่าอย่าให้คุณป้าตามมานะหรือเปล่า
ค่ะไม่ได้ เอ่ยชื่อใครคนใดคนหนึ่งในนั้น
เออ
ก็อาจจะตามมาจากตรงเมรุที่วัดหรือเปล่า ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่เราสัมผัสได้ว่ามีคนตามมาแล้วมีกลิ่นนั้นน่ะหนูจำได้แม่นเลยเพราะหนูว่าได้กลิ่นตรงนั้น
อืม ครับ
ได้กลิ่นซากศพที่เราเคยไปทำข่าว
อืม
นักข่าวจะจำกลิ่นนี้ได้ดีนักข่าวจะแยกออกว่าเป็นกลิ่น
อืม
สัตว์ตายหรือสัตว์คนเสียชีวิต
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน้องกั้งเชื่อไหมว่ามันเป็นสิ่งที่คุณป้าเขาอาจจะแบบหวงเตียงเขาหรือเปล่า
เชื่อค่ะกั้งเชื่ออย่างนั้นค่ะพี่ก๊อฟ
ไปเผาเตียงเขาอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะเขาอาจจะไม่มีที่อยู่เพราะว่าตอนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิตในเตียงนั้น
อืม อื
เขาใช้ชีวิตที่บ้านหลังนั้นและนอนอยู่เตียงนั้นเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเขาไม่มีครอบครัวเสียชีวิตหลายวันแล้วเพื่อนบ้านได้กลิ่นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ญาติถึงไปพบ
ม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เชื่อว่าถ้าเผาเตียงที่เขาเคยนอนเขาอาจจะไม่มีที่อยู่
อืม อืม
แล้วก็ตามมาค่ะพี่ก๊อฟบ่งบอกอะไรสักอย่างให้เราได้ยิน
ครับ
ไม่ได้ยินแต่เป็นกลิ่น
เป็นกลิ่น
เหมือนว่าเขาตามมา
อา
ทั้งที่เราบอกเจ้าที่แล้วว่าอย่าให้ใครมารบกวนหนู
อืมๆนะครับ
คงตั้งใจจะตามมาจริงๆ
อาจจะเป็นการสื่อสารว่าเขาอาจจะหวงของเพราะว่าอย่างที่น้องกั้งบอกว่าเขาอยู่กับเตียงอันนี้มานานแล้วเสียชีวิตบนเตียงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอไปเผาทำลายเตียงเขาเขาอาจจะแบบไม่มีที่ไปแล้วมาสื่อสารว่าฉันยังอยู่หรือเปล่าต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นทั้งผีตามมาให้ได้กลิ่นและผีตามมาให้ได้เห็นนะฮะกับเรื่องราวของน้องกั้งในวันนี้ครับและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวแบบนี้ครับสามารถส่งเรื่องมาที่อีเมลของรายการของเรา
ค่ะ
ghoststation.thairath@gmail.com นะครับแล้วเราจะกลับมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับข่าวหรือคดีที่ผีมาบอกรวมทั้งสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงนะครับจากบุคคลที่ลงพื้นที่จริงทั้งนักข่าวช่างภาพและบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้ต้องขอบคุณน้องกั้งมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ